ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้า รายการวิทยุ Money Shot บริษัท ดีสิ ครีเอชั่น จำกัด บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทสตาร์แฟกจำกัด บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัด บริษัทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำกัด สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็น เราพบกันที่นี่ครับ สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีดัชนีตลาดหลักทรัพย์หลังจากปิดตลาดครึ่งวัน บวกเกือบเกือบห้าจุดนะครับเปิดตลาดช่วงบ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังคงขยับขึ้นไปอย่างระมัดระวัง เนื่องจากรับข่าวผลการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐไปเยอะแล้ว ว่าชัยชนะน่าจะตกเป็นของฮิลลารีคลินตันนะครับ ดังนั้นครับกรอบการเคลื่อนไหวด้านบน กรอบการเคลื่อนไหวด้านบน อาจจะมีโอกาสขยับขึ้นมาได้อีกเล็กน้อยนะครับ จากเดิมเนี่ยหลายสำนักมองไว้ว่าจะพุ่นเปี้ยนแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะครับ กรอบด้านบนมีโอกาสขยับเพิ่มขึ้นอีกได้บ้าง แต่ยังไม่เยอะนะครับ เว้นเสียแต่ว่าจะมีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามา ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดเท่าไหร่ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดบวก ห้าจุดหนึ่งเจ็ด จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับโดยมี True Corporation ซื้อขายอันดับหนึ่ง เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์บวกหกสิบห้าสตางค์ อันดับที่สอง Jasmine International จำกัดมหาชน เก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา ห้า สตางค์ อันดับที่สามเป็นบ้านปูจำกัดมหาชน สิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา สี่สิบ สตางค์ อันดับที่สี่ครับเป็นหุ้นของ บี อี เอ็ม เมื่อวานก็ยื่นซองประมูลนะครับตามความคาดหมาย บี เอ็ม ก็จับมือกับทางบริษัทแม่ก็คือช.การช่างนะครับ เข้าร่วมประมูลรถไฟฟ้าสองสายนะครับ ก็คือสายสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะครับ ล่าสุด บี อี เอ็ม ซื้อขายอันดับสี่ เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา ห้า สตางค์ ส่วนอันดับที่ห้าครับ เอสโซ จำกัดมหาชน สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา ห้าสิบ สตางค์ไทยออยล์ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่ใช่คนในข่าวไม่ใช่คนที่จะสนใจ ไปซื้อไปซื้อของ จากทาง เอสโซแต่ประการใดนะครับ ออกมาปฏิเสธข่าวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับไทยออยล์นะครับล่าสุดเอสโซ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา ห้าสิบ สตางค์นี่คือ ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง สิบห้านาฬิกากับอีก สิบห้า นาทีครับส่วนทองคำเป็นยังไงบ้างราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำบ้านเราวันนี้ปรับลงไปสองรอบปรับขึ้นหนึ่งรอบรวมสามรอบราคาทองคำปรับลดลงมาห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำโดยทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ราคาทองคำที่ฮ่องกง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อออนซ์นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทแข็งเล็กน้อยถ้าเทียบกับเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าประมาณ สามสิบห้า บาทถ้วนๆล่าสุดนะครับแข็งค่า ลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ เดี๋ยวติดตามดูครับว่าทิศทางแนวโน้มสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นอย่างไรนะครับจะขยับขึ้นไปได้อีกเยอะไหมนะครับหรือช่วงนี้เนี่ยกลยุทธ์ในช่วงตลาดแบบนี้ยังคงลีลีลอลอที่จะขึ้นต่อเนี่ยจะต้องเลือกซื้อหรือไม่และหุ้นเด่นที่ควรจะเอาไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้มีไหมนะครับ ผมเชิญคุณอู๊ดคุณมงคล พ่วงเภตรา Head of Research Research Department จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณอู๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
นะครับขอกรอบทางเทคนิคก่อนเลยนะครับ
ครับ
หลังจากที่ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นมาได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ครับ
แต่โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสูงๆดูเหมือนว่ายังมีข้อจำกัดยังมีขีดจำกัดอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่บ้างครับ ตอนนี้ก็กำลังเหมือนกับกำลังทดสอบจุดสูงสุดของก่อนที่จะลงเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปด จุด ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า จุดเนี่ยแหละอยู่
ครับ
นะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็คง ขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ
อืมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ยเห็นว่าตลาดได้รับข่าว คาดการณ์ผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเอาไว้แล้วใช่ไหมครับคุณอู๊ด
เรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าก็คงถ้าเกิดตีประเด็นตรงนี้ ผมมองว่าเรื่องของผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดของตลาดเลยตอนนี้
อืม
เรียกว่าเกือบๆทั้งสัปดาห์นี้เลยจะเล่นกับเรื่องนี้นะครับอาจจะมีเรื่องอื่นแซมบ้าง ผมมองประเด็นตรงนี้เป็นสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ตอนนี้เนี่ย เรื่องของอีเมลนะครับที่ตัวนางเฮลลี่เองนั้นเนี่ยตัว เอฟ บี ไอ บอกว่าไม่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร อันนี้เป็นเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ครับ
คนสบายใจขึ้นไม่ว่าถ้าเกิดชนะไปแล้วแล้วไปโดนสอยทีหลังเนี่ยก็ไม่มีแล้ว
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือตัวผลของตัวนางฮิลลารีเองเนี่ยยังคงนำอยู่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่โพลนะครับแต่ที่ผมดูมาก็อยู่มาสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะชนะเนี่ยนางฮิลลารีจะชนะเนี่ยมีค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ
ครับก็เลย
แล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องบวกของตลาดด้วยครับ
ก็เลยส่งผลเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นแทบจะทั่วโลกนะครับ
ใช่ครับ
นะ มีโอกาสพลิกล็อกบ้างไหมคุณอุ๊ด
ผมคิดว่าเท่าที่ดูนะทั้งทั้งทางผมเองแล้วก็มีจะมีอีกอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาบอกว่าค่อนข้างยาก
ยากแหละครับ
ค่อนข้างยากนะครับแล้วโพลแบบนี้เนี่ยเขาเขาคงเขาคิดว่าไม่น่าจะเหมือนกับ Brexit
Brexit เนี่ยต้องบอกว่าหักปากกาเซียนเลยนะ
ใช่ครับมามาเล่นกันไปโค้งสุดท้ายกันจริงๆเลยแวบเดียวเลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐประธานาธิบดีสหรัฐเองนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วพอเราดูจริงๆเราดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่างกันแค่สามเปอร์เซ็นต์แต่แต่ผลจะชนะไม่ชนะจริงๆไปดูผลเลือกตั้งตามเขตนะ
อืม
มันต่างกันเยอะนะครับสองร้อยสามเขตเนี่ยล่าสุดนะครับที่ผมดูเนี่ยต่อหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเองเพราะจะชนะได้เนี่ยตัวทรัมป์ชนะได้เนี่ยต้องมีต้องต้องกินคะแนนขึ้นไปอีกประมาณสักสี่สิบคะแนนนะ
อืม ครับ
นะครับถึงจะชนะเขาได้ซึ่งยากครับยาก
อืม นะ ก็เลยมองว่ามีโอกาสสูงที่ฮิลลารีคลินตันจะนอนมานะครับ
ใช่ครับ
ในศึกชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ บ้านเราจะรู้ผลอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นประมาณสักพรุ่งนี้ เก้าโมง
พรุ่ง
สิบโมงนะครับคุณอุ๊ด
ใช่ครับประมาณช่วงนั้นนะครับเป็นต้นไปครับ
นะ อันนี้เป็นข่าวบวกที่ตลาดรับไว้เยอะแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละแถมท้ายซะหน่อยเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยสหรัฐตอนนี้ก็เทไปที่
ครับ ครับ
สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมคาดว่าจะไปขึ้นเอาช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกโผนะครับเลือกตั้งเป็นไปตามที่ตลาดคาดแล้วไม่มีอะไรพิเศษหรือใหม่ๆเข้ามาเนี่ยหรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเฟดต้องมาตกอกตกใจเนี่ยก็คือ สิบสาม สิบสี่ เดือนหน้านะครับมีการปรับขึ้นแน่
อืม
นะครับ
นะ ถ้าขึ้นจริงในขณะที่ตลาดก็รับรู้ไปเยอะแล้ว
ครับ
เอฟเฟกต์ก็น่าจะมีน้อยหน่อยหรือเปล่าครับ
ครับ ผมเชื่อว่าน้อยครับแต่แต่แต่อย่างนี้เนี่ยพอผมมองว่าตอนถึงแม้จะขึ้นจริงแล้วก็เอฟเฟกต์น้อยเนี่ยแต่ก็จะเกิดเห็นการของก็เรียกว่าเป็น
อืม
asset allocation ของคนที่ปรับพอร์ตนี่แหละ
อืม
เชื่อว่าก็คงจะปรับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยแหละครับเราถึงเห็นฝรั่งขายมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ อ่า
ครับ
นะครับ อันนี้โยงมาถึงเรื่องของฟันโฟใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ หมายถึงจะมีการลดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงน้อยลงหรือในทางตรงกันข้าม
ครับ
หรือจะไปเพิ่มน้ำหนักกันแน่ครับเนี่ย
คือก็จะลดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจะถือว่าน้อยลงโดยเฉพาะยิ่งตัวที่มีเขาเรียกว่าปฏิกิริยาที่ว่าตรงข้ามกับเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยอย่างเช่นหุ้นเอาง่ายๆคือหุ้นเนี่ยแหละเขาจะต้องถือน้อยลงนะครับถือน้อยลงจากการถือเนี่ยผมคิดว่าอัตราอัตราเร่งในการขายเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่มาก
อืม ครับ อืม
จะค่อยๆรินขายไปเรื่อยอาจจะเห็นวันวันหนึ่งหลักร้อยหรือพันต้นๆ
ครับ
นะครับพันต้นแต่ว่าพันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าการที่เขาขายเท่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับตลาดมากนักถ้าเกิดมีลงทุนในประเทศเองเนี่ยหรือว่าพวกสถาบันต่างๆเนี่ยมีการเข้ามาซื้อก็น่าจะกลบในเรื่องของแรงขายตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า คือถามว่าต่างชาติยังจะขายไหม
ครับ
คุณอุ๊ดบอกว่าเขาลินขาย
ครับ
เขาไม่ได้เทขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คงขายแหละแต่คงจะเป็นปริมาณไม่มากนัก
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้ารายย่อยเนี่ยผนึกกำลังกันซื้อก็อาจจะสู้ได้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
อ่าเอาละทีนี้ย้อนกลับมาดูปัจจัยภายในครับ
ครับ ครับ
เรื่องเอฟเฟกต์จากผลประกอบการไตรมาสสามของบจ.ในบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
น้ำหนักยังมีอยู่สักขนาดไหนครับ
ก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะเยอะมากด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ที่ผมเก็บข้อมูลเนี่ยเจ็ดสิบแปดบริษัทส่งมาแล้วนะครับ
ครับ
ตลาดบริษัทในตลาดทั้งหมดเนี่ยเซ็ตบวก เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมีประมาณหกร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหกร้อยห้าสิบห้าเอ้ยหกร้อยห้าสิบห้านะครับไม่แน่ใจอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะเท่ากับส่งมาแล้วแค่ประมาณนิดเดียวเอง
อืม อืม
นะครับยังอยู่อีกเยอะนะเนี่ยแต่แต่ในในช่วงสัปดาห์นี้จะเยอะทีเดียวอาจจะเป็น สามถึงสี่ร้อย บริษัทเลย นะครับแล้วก็กำไรที่ออกมาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับก็โตขึ้นมาประมาณสักสองเท่าตัวเมื่อจากเมื่อเทียบจากปีก่อนเพราะว่าปีก่อนนั้นมีเรื่องของตัวผลกระทบจากขาดทุนของพตสสเข้ามานะครับ
ครับ
ส่วนกำไรของของตัวบริษัทในตลาดเนี่ยเทียบกับไตรมาสที่แล้วตอนนี้ที่เราเก็บมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเป็นติดลบนะครับเป็นติดลบครับ
อืม ครับ นะเพราะฉะนั้นผลต่อเรื่องนี้เนี่ยตกลงฟังดูแล้วเป็นบวกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผมมองว่าเป็นบวกนะเพราะว่าหุ้นตัวกลางๆเล็กๆเนี่ยก็ยังมีมีการรายงานงบที่ส่วนใหญ่ว่าดีนะครับเอางี้ผมง่ายๆเจ็ดสิบแปดบริษัทที่ส่งมาแล้วเนี่ยมีเป็นบริษัทที่มีกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ย เพิ่มขึ้นจากหกสิบเก้าบริษัทเป็นเจ็ดสิบเอ็ดบริษัท
อืม
ส่วนบริษัทที่ขาดทุนเนี่ยนะครับลดลงนะครับ ขาดทุนลดลงจากไตรมาสก่อนเนี่ยเก้าบริษัทเนี่ยลดลงเหลือเจ็ดบริษัทตอนนี้นะครับที่รายงานมาแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่ผลการงานเนี่ยจะออกมาดีกว่าที่ตลาดหรือว่าเราคาดการณ์กันนะครับ
ครับ deadline ของการส่งงบวันสุดท้ายก็คือเช้า สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ใช่ครับ
นั่นจะเป็น deadline นะครับสำหรับการส่งงบไตรมาสสามนะครับ
ครับ ครับ
โดยรวมแล้วถือว่าดีเป็นปัจจัยบวกนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแรงกระตุ้นจากภาครัฐเรื่องของโครงการต่างๆที่จะมีการเปิดประมูลที่รัฐจะกระตุ้นก็ยังคงออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยไหมครับคุณอู๊ด
ใช่ครับผมว่าเราน่าจะเห็นเขาเรียกว่าผมผมอยากจะเรียกว่าเป็นเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรายสัปดาห์เลย นะครับทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องมีข่าวดีออกมาเหมือนกับเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับเหมือนอย่างที่สัปดาห์นี้ที่มีเราเห็นกันใน
อืม
list ขึ้นมาในข่าวเนี่ยจะเป็นเรื่องโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือก
ครับ
นะครับบวกกับเรื่องของ Thailand Future Fund นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับมันตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะมีออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้คนเองนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามีความมั่นอกมั่นใจกับภาวะเศรษฐกิจซึ่งก่อนนี้หน้านี้เราคาดว่า
อ่า
จี ดี พี ไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะชะลอตัวลงแต่ปรากฏว่ามีมาตรการหลายๆมาตรการกระตุ้นเข้ามาเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เราไปลุ้นต่อนะครับวันในประมาณวันประมาณเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ อืม
อาจมีมาตรการกระตุ้นในเรื่องของ การใช้จ่ายอย่างปีที่แล้วขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน
ครับมีลุ้นมีลุ้นนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงโครงการที่เป็น Action Plan ในปีหน้าปี
ครับ ครับ
หกสิบ เนี่ย
ครับ
จะมีเยอะไหมครับคุณอุ๊ด
ค่อนข้างเยอะนะครับเท่าที่ผมนับดูเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบโครงการนะครับวงวงเงินลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทเลย
อันนี้ Action Plan ที่คาดว่าจะมีปีหน้าแหละครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับก็เยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับเพราะเพราะถ้าเกิดเราเราจำกันได้เนี่ยปีนี้เราอนุมัติไปจริงๆเนี่ยแค่รถไฟทางคู่ สองสามโครงการเองนะ
อ่า ครับ
นะครับจริงๆทุกอย่างไปเทอยู่ในปีหกสิบหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นปัจจัยบวกเหมือนกัน
มัน ใช่ครับจะทำให้ตัว จี ดี พี ของเราเนี่ยขยับขึ้นด้วยแล้วก็ทั้งที่มาจากเรื่องของการลงทุนภาครัฐทั้ง
อ่า
โครงการที่เป็น จี ดี พี แล้วก็ตัวอื่นๆนั่นแหละครับ
ครับนะครับถามไกลก่อนนะ
นะครับ ครับ ครับ
ถามไกลก่อนนะครับ
ครับ
สิ้นปีนี้ทาง เค ที บี เอส ที มองดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ผมยังมองว่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าจุดแถวๆนี้นะครับ
อ่าแม่
ผมว่าเรายังขึ้นนะครับผมมองว่าเรายังยังขึ้นอยู่นะครับ
ครับ ทำไมไม่เป็น หนึ่งพันหกร้อย อ่ะทำไมแค่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล่ะครับ
ก็อันนี้อาจจะมาจากอย่างน้อยก็คือมาจากสูตรในการคำนวณแล้วก็มองจากเราต้องเทียบกันจากเรื่องของ อี พี เอส เราต้องเทียบจากข้อมูลสถิติเอา
อ่า
นะครับเพราะเพราะว่าถ้าเกิดบางบางครั้งถ้าเกิดเราเรามองไปพันหกถ้าเกิดตัวเลขออกมาอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าตัวเลขในทางสถิติที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ย
อ่า
มันชี้มาว่าอยู่ประมาณไม่ไม่ควรจะถึงพันหกนะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับ
อ่านะครับเอาเป็นว่า กลมๆก็คือเอาเป็นใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดกันแล้วกันนะ
อ่าก็ได้ครับ
สำหรับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปลายปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
มาดูทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราในชั่วโมงกว่าๆของวันนี้แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงสองวันที่เหลือของสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงครับ
ครับผมมองว่าตลาดเองเนี่ยอาจจะยังเขาเรียกว่ามีความผันผวน นะครับกรอบจริงๆอาจจะยังไม่ได้กว้างมากมายนักนะครับถ้าเกิดเราจับสังเกตอาการดีๆเนี่ยตลาดมีข่าวดีเข้ามานะแต่ว่าวอลุ่มที่ซื้อหุ้นเข้ามาเนี่ยกลับไปซื้อหุ้นที่ลงมาเยอะๆ
อืม
บางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มธนาคาร
ครับ
นะครับกลุ่มผู้ประกอบการโทรศัพท์ทั้งที่ หุ้นกลุ่มพวกนี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นกันเลยผมตีความว่ายังไงผมตีความว่าหุ้นพวกนี้เป็น
อืม
laggard
ครับ
คือคนเนี่ยมองว่าหุ้นขึ้นแต่ไม่มั่นใจก็เลยไปซื้อหุ้นที่ลงมาเยอะๆไว้ก่อน
อืม อ่าแล้วก็ยังไม่ขึ้นกะว่าจะขึ้นต่อ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยคนก็กลัวความเสี่ยงนะครับก็เลยไปซื้อหุ้นแบบนั้นไว้
ครับ อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็นการมองแบบตลาดแบบหนึ่งว่ามองตลาดขึ้นแต่ไม่ได้มองว่าตลาดขึ้นมาก
อืมอ่ามองดีแต่ยังไม่มั่นใจมากนัก
นะครับ ครับ ใช่เลยครับตลาดจะเป็นแบบนั้นครับ
อ่าแล้วกรอบทางเทคนิคจะเป็นยังไงครับ
ครับ คือผมให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุด
นะครับคุณผู้ฟังรายการ
นะครับ ครับ
Money Shot เนี่ยเวลาฟังรายการเนี่ยถ้าเกิดว่าถือสมาร์ทโฟนอยู่ด้วยใช่ไหมโอ้โหจดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ วันนั้นคุณหลานโทรมาบอกว่าคุณยายอ่ะฟังรายการนี้แล้วรู้เรื่องด้วย
ครับ ครับ ครับ
จดประเด็นหลักๆได้หมดเลย
อืมดีเลยครับดีเลยครับ
ต้อง ต้องขอบคุณบรรดานักวิเคราะห์ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ครับ
พูดช้าพูดชัดตอบตรงประเด็น
ครับ
คุยแล้วรู้เรื่องอ่ะ
ครับ
คือฟังสิบห้านาทีเนี่ยตอบได้หมดเลยนะคุยเรื่องอะไร
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับคุณอุ๊ด
ครับ
นะครับเมื่อไหร่เลี้ยงข้าวผมแล้วครับ
ยินดีครับ <laughs> ได้เลยครับ
นะครับฉะนั้นกรอบทางเทคนิคนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด
ครับ
เป็นกรอบแนวรับด้านล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็กรอบแนวต้านด้านบน หนึ่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
จุดนะครับ
ใช่ครับ
อ่านี่ใช้เฉพาะวันนี้หรือว่าคลุมทั้งสัปดาห์ที่เหลือด้วยครับ
ก็ผมคลุมทั้งสัปดาห์เลยนะครับอาจจะเลยไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าน่าจะกรอบประมาณนี้นะครับ
อ่าอ่า อ่าจนถึงสักประมาณปลายสัปดาห์นี้หรืออาจจะคลุมไปถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ใช่ครับ
กรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดแล้วก็กรอบแนวต้านด้านบน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วกลยุทธ์ล่ะครับทำยังไงดีครับคุณอู๊ด
ตอนนี้อย่างภาพตลาดที่เรียนไปนะครับ ว่ามองขึ้นแต่ไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเนี่ยก็คงต้องเป็น selective buy จริงๆนะครับหุ้นกลุ่มที่ที่ที่หนึ่งเนี่ยที่เรามองก็คงต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่า laggard หรือว่าขึ้นไม่ค่อยเยอะ
ครับ
นะครับ ก็อย่างเช่นธนาคารนะครับ อย่างเช่นตัวผู้ประกอบการโทรศัพท์หรือกลุ่มกลุ่มอื่นๆที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนั่นแหละนะครับ ที่ราคาหุ้นยังขึ้นไม่ค่อยขึ้น
ครับ
นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยผมดูเป็นหุ้นนะครับที่ได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ
อืม
นะครับ ทั้งฝั่งที่เป็นรัฐบาลใช้จ่าย หรือฝั่งที่มีการส่งเสริมในเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นเป็นพื้นเป็นฐานของตัว จี ดี พี เลยนะครับ แล้วก็
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับผลบวกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ถ้าเกิดนางฮิลลารีชนะการเลือกตั้งขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามองเนี่ยจริงๆอะถามว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้น ผมว่ามันก็ขึ้นทั้งตลาดแหละ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจาะไปดูเนี่ยผมไปเจาะในเรื่องของตัว ผมมองว่าถ้าเกิดนางฮิลลารีฮิลลารีได้เนี่ยนะครับ
ครับ
จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเพราะคนจะมั่นใจมากขึ้น
อืม
พอมั่นใจมากขึ้นดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทำให้บาทอ่อน แล้วก็อาจจะท้อนไปที่เศรษฐกิจของสหรัฐ ซึ่งมันจะไปดีกับหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐนะครับ
อ่า ผมผม
อันนี้เป็นสามกลุ่มนะครับ
ผมแอบไปส่งเฟซของคุณอู๊ดด้วยนะ
ครับ
นอกจากเห็นภาพไปทำบุญแล้วเนี่ยยังเห็นด้วยนะเห็นเห็นมีแนะนำหุ้นที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อ๋อครับ อืมครับ
อย่างเช่นมีอะไร ที วี โอ ด้วยป่ะ
ก็ก็ด้วยนะครับ ก็ด้วยก็มีก็มีด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของพวกพวกส่งออกพวกพวกไม่ใช่ส่งออกโทษทีครับ เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าพวกเกษตร แล้วก็
ครับ
ราคาได้ยังตอนนี้ยังช่วงราคาสินค้าเกษตรในในกลุ่มตัวนี้ยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์จากทาง
ครับ
เค ที บี เอสที
ครับ
ก็คือเป็น Selective Buy นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มทยอยเข้ามาซื้อหุ้นแบบเลือกตัวเล่น
ใช่ครับ
มีมุมมองที่ดีต่อหุ้นขนาดใหญ่ที่ราคาปรับตัวลงไปเยอะมากๆอย่างเช่นกลุ่มแบงก์กลุ่ม
ครับ
ไอ ซี ที นะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐ
ครับ
พวกกลุ่มรับเหมาก็อาจจะได้รับผลบวกต่อนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับผลบวกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็คือเรื่องของกลุ่มส่งออกนั่นเองนะครับเพราะคาดว่าดอลลาร์จะแข็งนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เอาละมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง
ครับ
เค ที บี เอส ที ขอไม่เกินสองบริษัทเหมือนเดิมครับ
ครับ วันนี้ตัวแรกนะครับ ผมเลือกตัว Sari Printing นะครับ
บริษัทสาลี่พรินติ้งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ เอสแอลพี
ไฮไลท์ ไฮไลท์ของ เอส แอล พี สาลี่พรินติ้งจำกัดมหาชนอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ผมมองเป็นสองประเด็นนะครับ สองประเด็นก็คืออันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของตัวตัวธุรกิจของเขานี่แหละนะครับ ที่ยังคงเป็นในเรื่องของการตัวพิมพ์ฉลากสินค้านะครับ พวกงานพิมพ์ต่างๆนะครับ
อืม
ก็ ยังถือว่ามีการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการขายในประเทศนะครับนั้นก็ยังถือว่ามีการเติบโตนะครับอันที่สองก็คงเป็นในเรื่องของผลการดำเนินงานนี่แหละนะครับไตรมาสที่สามเนี่ยรายงานกำไรมาแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดล้านนะครับก็ถือว่าดีตามที่เราคาดเลยนะครับเพิ่มขึ้นมาตั้ง
ครับ
ประมาณ เก้าร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากตัวไตรมาสที่สองเลยนะครับแล้วไตรมาสที่ที่ตัวที่สี่เองเนี่ยก็ยังถือว่ากำไรยังคงดีด้วยนะครับ
อืม
ตามเป้านะครับผมคิดว่าตอนนี้กำไรที่เราเคยคาดไว้แปดสิบเอ็ดล้านก็ยังถือว่าตามนั้นเลย
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คงเป็นในเรื่องของตัวการขยายการลงทุนต่างๆอย่างเช่นตัวการติดตั้งเครื่องจักรใหม่เนี่ย
อืม
รวมถึงการลดต้นทุนเนี่ยจะทำให้ตัวผลการดำเนินงานในอนาคตนั้นดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ เอสาลี่ใหญ่ถือหุ้นในสาลี่พรินติ้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก
ครับ
หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับ
อ่า ทาง เค ที บี เอส ที ประเมินกำไรสุทธิปีนี้ทั้งปีของสาลี่พรินติ้งไว้สักเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับจากปีก่อนที่มีกำไรยี่สิบเก้าล้านบาทก็ขึ้นมาประมาณสามประมาณเกือบๆสามเท่าตัวครับ
อืม อื้อหือ นะ
ครับ
มีมุมมองค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจาก เค ที บี เอส ที ซื้อถือหรือขายหุ้นของสาลี่พรินติ้งครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายครับ
สองบาทยี่สิบครับ
เอ่อ ซื้อสาลี่พรินติ้งที่ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ราคาประมาณหนึ่งบาทห้าสิบถึงหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ครับ
ลงมาแถวแถวบาทห้าสิบถึงบาทหกสิบ สตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับสาลี่พรินติ้งจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองปิดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
ตัวห้างสรรพสินค้านะครับโรบินสันนะครับหรือว่าโรบินนั่นเองนะครับ
อ่า อ่า ชอบเดินเลยสิครับคุณอู๊ด
อ่าใช่ครับก็
อ่า
ไปเดินบ้างบางครั้งนะครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ไฮไลท์ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ครับตัวถ้าเกิดเรามองห้างเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยช่วงนี้ห้างเงียบนะ
เออ
ใช่ห้างเงียบนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูดีๆตอนนี้เป็นเป็นช่วงอาจจะเป็น season ของเขาที่ว่าเขาไม่ค่อยมีคนเดินอะไรแล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบอะไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าในไตรมาสที่สี่เนี่ยตัวแรงกระตุ้นจากภาครัฐรวมหรือแล้วก็รวมในเรื่องของตัว
อืม
seasonal ที่ว่าคนจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยกันเยอะขึ้นในช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
จะทำให้ตัวไตรมาสที่สี่เองนั้นเนี่ยถือว่ายังคงดีอยู่นะครับแล้วก็ประเด็นที่ผมสำคัญนี่ก็คือว่าผมยังคงเชื่อมากว่ามาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยที่ใช้ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยน่าจะยังใช้ต่อในปีนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มาในตัวของอีกอันหนึ่งก็คือตัวโรบินสันเนี่ยเขาเนี่ยมีการเติบโตเขาเรียกเป็นออร์แกนิกหรือว่าโตจริงๆเลยจากการขยายธุรกิจเขานะครับก็มีการ
อืม
เพิ่มขึ้นของสาขานะครับซึ่ง
ครับ
เราประมาณการว่าตัวสาขาของเขาเนี่ยน่าจะอยู่สิ้นปีอยู่ประมาณสักสี่สิบสี่สาขา
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว margin ของตัวการขายสินค้าจากการการปรับสินค้าเป็น product product mix เนี่ยนะครับทำให้ตัวสินค้ามี
ครับ
margin สูงเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น
อืม
นะครับงั้นเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยก็ทำให้ตัวกำไรของเขาเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
อ่า ไปเดินปล่อยเลยเชียร์ใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะครับนี่คือบริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์นะครับ เค ที บี เอส ที นะครับ
ครับ
ซื้อถือหรือขายหุ้นของโรบินสันครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
หกสิบแปดบาทครับ
แล้วเก็บได้แถวไหนครับ
ห้าสิบห้าบาทถึงห้าสิบเจ็ดบาทครับ
และคอมเมนต์ซื้อบริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะครับ
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่หกสิบแปดบาทนะครับ
ใช่ครับ
ทยอยเก็บได้แถวแถว ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ
ครับ
นี่เป็นสองหุ้นเด่นจากทาง เค ที บี เอส ที ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ สาลี่พรินติ้งและโรบินสันนะครับผมเหลือนาทีสองนาทีสุดท้ายคุณอู๊ดมีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะฝากขอโปรโมทนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวตัวทีมงานที่ทำด้านอิสลามิกนะครับหรือว่าอิสลามนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ก็กองทุนเปิดนะครับที่ของเราเองของเราเองเนี่ยร่วมกับกองทุนวันนะครับ เราอยากจะใช้ชื่อว่าชื่อว่าวันเฉลี่ย แอล ที เอฟ
อืม
นะครับตอนนี้ซีซั่นนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังซื้อกองทุน แอล ที เอฟ นะครับก็ถ้าเกิดท่านที่ต้องการที่จะลง ลงทุนในหุ้นที่ ตามหลักของเฉลี่ยเนี่ยนะครับ เราสามารถเป็นตัวแทนขายหรือว่าเราสามารถที่จะขายตัวนี้ให้หรือติดต่อกับตัวกองทุนได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่บริษัทเลยนะครับ เดี๋ยวผม
อืม
ผมทิ้งเบอร์เบอร์ไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยตัวกองทุนตัวนี้เนี่ยกำลังทำ
ครับ
ไอ พี โอ อยู่นะครับ ขายที่ราคา
อืม
สิบ บาทนะครับ
ครับ
ก็ขั้นต่ำซื้อ ห้าพัน บาทเนี่ย
อืม
ตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ติดต่อก็คือ ศูนย์สอง นะครับ หกสี่แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์สอง นะครับ หกสี่แปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ หรือว่าติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ค ของเราก็ได้นะครับ เค ที บี เอส ที นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนประสานงานให้ครับ
นะครับ อ่าลงทุนตามหลักของชาลีอะนะครับ
ใช่ครับ
อ่าสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณอู๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอู๊ดนะครับคุณมงคล พ่วงเภตรา Head of Research Research Department จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะครับ ออมองว่า หุ้นยังคงมีโอกาสไปต่อได้นะครับแม้ว่าจะมีการรับข่าวเรื่องเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐไปเยอะแล้วก็ตามนะครับกลยุทธ์ก็คือ selective buy นะครับยังมีมุมมองที่ดีสำหรับหุ้นใหญ่หลายกลุ่มนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเวลานักวิเคราะห์บอกไม่ใช่เชื่อปุ๊บซื้อปังเลยไม่ใช่นะครับไปทำการบ้านต่อเพราะว่าเงินในเงินเรานะครับทั้งสาลีพรินติ้งแล้วก็โรบินสันด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าอยากจะติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังเชิญนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้มีโอกาสที่จะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่จะฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus เชิญได้นะครับและก็การฝากคำถามโดยตรงมายังรายการเชิญนะครับวิธีแรกนะครับในการที่จะติดต่อกับเราก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า อันนี้เป็นฮอตไลน์สายด่วนเอาไว้สอบถามแต่ถ้าจะฝากคำถามผมรบกวนวิธีเดียวเลยครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับเท่านี้ก็สามารถจะฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนเชิญได้เลยส่งมาได้เลยจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้ารายการวิทยุ Money Shot บริษัท ดีสิ ครีเอชั่น จำกัดบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดธนาคารออมสินบริษัทสตาร์แฟกจำกัดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัดบริษัทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำกัด